เป็นผลักดันให้ตัวเองนะครับถ้างั้นถามว่าจะพูดถามว่ายอมรับผิดโอเคผมยอมรับนะครับในฐานะผมเอกภาษาอังกฤษนะครับ ถามว่าตรงนี้เอาพูดประเด็นว่า เอ โฟร์ ไม เป้าหมายประสงค์หลักให้นักเรียนพูดนะครับ พูดทีนี้ก็คืออันดับแรกนะครับเขาบอกว่าหนึ่งต้องเปิดใจให้รับภาษาอังกฤษ นะครับดังนั้นตรงนี้ผมไม่ทราบว่า นะครับนักเรียนเราเปิดใจไหมดังนั้นตรงนี้อยู่วิธีการ ส่วนเป้าหมายสำคัญก็คือให้นักเรียนพูดตามเนื้อหา คุณไม่ต้องบรรยายเรื่องของ present tense simple tense past tense adjective คุณไม่ต้องไปอธิบายนะครับ ตรงนี้เพราะว่าครูเอกภาษาอังกฤษก็รับผิดชอบอยู่แล้ว นะครับ อัสสลามุอะลัยกุม where you come from ให้นักเรียนรู้เข้าใจว่า where you come from เนี่ยคุณมาจากไหน เราทำแค่นี้ให้พูดเด็กพูดตามไม่ได้หรือครับ นี่คือจุดประสงค์หลักของเอโคไม ถ้านักเรียนได้อินชาอัลลอฮ์นักเรียนพูด นักเรียนติดตามเนี่ยอินชาอัลลอฮ์เขาจะรู้เรื่องแค่นี้ครับ ผมยอมรับว่าครับโอเคคุณ พวกเราทุกคนนะคือต้องบอกว่าโอเคคุณอาจจะไม่รู้พื้นฐานภาษาอังกฤษใช่ แต่ว่าไม่ได้อธิบายว่าอันไหนเป็น noun อันไหนเป็น tense อันไหนเป็น simple tense ไม่ต้อง อัสสลามุอะลัยกุมอย่างว่าโอเคก็คือโอเคอาจจะเรื่องของโอเค ผมรับในเรื่องของเสนอแนะว่า ให้จัดอ่า สอนครูก่อน ให้ความรู้กับครูโอเค ยอมรับตัวนี้กิจกรรมตัวนี้ นะครับเทอมนี้อาจจะก็คือจัดในเรื่องของพูดให้อธิบายให้บุคลากรรู้โอเคก็คือ ในมิติเราประชุมร่วมกันก่อนจะเล่าลงกิจกรรม ดังนั้นขอให้ตารางนะครับถ้าให้มี ตารางตรงนี้โอเคเราจับครูมาประชุมก่อนเอกมาจะเดินวันพุธคุณจะประชุมวันไหนก็ได้ แล้วก็อธิบายไปเลย ให้ชีตไปเลย จบแค่นี้พอ พร้อมๆกันนะครับก็คือว่า